อ่าสวัสดีครับ ขอแนะนำตัว
สวัสดีครับ
อ่าผมครูอาครับอาจารย์อาจารย์ชื่ออะไร
ผมครูต้าครับ
อาต้าทุ่งสีทองอะไรนะ
สอนสุมาลีครับ
สอสมรีเคยต่อยช่องสามไหม
เคยต่อยช่องสาม
วันนี้ผมจะมาอ่าผมมวยโรงเรียนครับ จะมาสู้กับมวยช่องสามครับ เนื่องจากว่าหยุดไปเกือบสองเดือนฮะ มาวัดร่างกายกับอาจารย์ต้าเพิ่งวันนี้จริงๆยังไม่ได้เปิดค่ายครับ มาสอนพิเศษใช่ไหม
สอนพิเศษครับ
ที่จบ
สอนพิเศษ
พอดีผมมาเยี่ยมน้องๆครับ สองนาทีนะ
สวัสดีครับ
ใครแพ้ใครแพ้เลี้ยงนะ
ครับ
อ่าให้จริงๆขอโทษครับ เฮ้ยทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยยังไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 นั่นแหละ แต่มองไม่เห็นโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อยู่กลางเวทีเลยอยู่คนละกลางเวที
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรนะ เหนื่อยแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมาเยอะๆเลย ไม่เหนื่อยแล้ว พอแค่นี้ครับ โอ้ยเหนื่อยมาก สองเดือนไม่ได้ฟิตเลยเหนื่อยจริง อ่า เดี๋ยวกันนะ ต่อจาก เมื่อวานคลิปแรกคลิปนี้คลิปสองก็คือถ่ายเล่นๆนะครับ ใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ตามในส่วนผมในเฟซ ถ้าเดี๋ยว เหนื่อยจริงอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แสดงละครนะเหนื่อยจริง
เหนื่อยครับเหนื่อย
เดี๋ยวหายใจไม่สะดวก ครับใครชอบ คลิป เดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับมวยไทยที่จีน สถานที่สำคัญสำคัญเมืองไหน ที่น่าสนใจผมจะไปถ่ายแล้วก็ลงใน YouTube ครับ เพราะว่า YouTube ที่นี่มันจะอัพง่ายกว่าเฟซครับมันจะเร็วกว่า อ่ะไม่ไหวแล้วแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ไม่ใช่เล่นเหนื่อยจริง
ครับ
<laughs> นะพอ